บ้านเนินธัมมัง ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ในอดีตเป็นพื้นที่ที่มีความยากลำบากนะครับคุณผู้ชมทางด้านการประกอบอาชีพ การสัญจรไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ในครัวเรือน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านเนินธัมมังครั้งแรกเมื่อ 32 ปีก่อนทำให้เกิดศูนย์ศิลปาชีพ สร้างโอกาสอาชีพและรายได้ให้ชาวบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดี ติดตามจากรายงานครับ
ถ้าพระองค์ไม่มาเราไม่อยู่อย่างนี้หรอก จ้ะ ถนนหนทางก็ไม่มีเมื่อก่อน ถนนไม่มีบุกน้ำข้ามโคลนส่วนมากจะใช้เรือ กันเป็นการใหญ่แต่นี่พอพระองค์มาแล้วมีถนนหนทางได้ใช้
นางจำปีกลางบนวัย 70 ปี บอกเล่าเรื่องราวความยากลำบากที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเนินธัมมัง หมู่ที่ 5 ตำบลแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งตรงกับคำนิยามว่าไกลปืนเที่ยงได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2536 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่บ้านเนินธัมมัง ทรงรับทราบถึงปัญหาความทุกข์ยากของราษฎรในพื้นที่ พระองค์ได้ตรัสถามว่า ต้องการทำงานอะไร นางจำปีพร้อมด้วยชาวบ้านพร้อมใจตอบว่า อยากทอผ้าเพคะ จากวันนั้นบ้านเนินธัมมังก็ยังความเจริญขึ้น การสัญจรได้รับการพัฒนา มีถนนหนทางที่ปลอดภัย และมีไฟฟ้าใช้กันทุกครัวเรือน พระองค์ได้มีพระราชสวนีให้จัดหาครูทอผ้าจากเกาะยอจังหวัดสงขลา มาสอนให้สตรีบ้านเนินธัมมังจำนวน 11 คน จากหัดทอผ้าขาวม้า จนสามารถทอผ้าฝ้าย ส่งไปจำหน่ายยังศูนย์ศิลปาชีพจิตรลดา จากหญิงสาวผู้มีรายได้น้อย กลายเป็นประธานศูนย์ศิลปาชีพบ้านเนินธัมมัง ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการทอผ้า โดยเฉพาะผ้ายกเมืองนคร ผ้าทอพื้นเมืองโบราณ เอกลักษณ์ของจังหวัดนครศรีธรรมราช นั่นคือโอกาส อาชีพ และรายได้ที่เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในปีพุทธศักราช 2539 นางปาลวีกลางบน หนึ่งในลูกสาวของแม่จำปี ได้ตัดสินใจกลับจากกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยพี่ชายและพี่สาว จากอาชีพรับจ้างเย็บผ้า มาทอผ้ากับแม่ โดยตั้งปณิธานว่าจะทอและขายผ้าที่มีคุณภาพ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ว่ามีวันนี้ได้เพราะพระองค์
เรามีวันนี้ได้เพราะพระองค์ มาช่วยเรามีอาชีพ เลี้ยงดูครอบครัว ให้มีอาชีพส่งเสียลูกเรียนหนังสือ เพราะเราก็เป็นโรคประจำตัว ไปทำงานอื่นไม่ได้ แต่ได้ขายผ้าทอนี่ ดีมากเลย
ปีพุทธศักราช 2555 เกิดปัญหาในครอบครัว นางปาลวีกลางบนกลายเป็นคุณแม่ที่ต้องดูแลบุตรสองคนเพียงผู้เดียว เด็กหญิงวิษณีหนูนาคบุตรสาวคนโต จึงตัดสินใจเขียนจดหมาย บอกเล่าเรื่องราวความเดือดร้อนของครอบครัว ด้วยเกรงว่าแม่จะไม่มีเงินส่งเรียน พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จนเรียนจบระดับชั้นปริญญาตรี ปัจจุบันเป็นครูเพื่อสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีและมีความรู้ต่อไป
ท่านทรงเมตตาต่อดิฉันนะคะ ตอนนั้นครอบครัวเรายากจนมากนะคะ ก็เลย ได้เขียนส่งทุนไปนะคะ ท่านก็มี เมตตาต่อครอบครัวของดิฉันนะคะ ทำให้ดิฉันเนี่ยได้เรียนจบปริญญาตรีนะคะ แล้วก็เป็นครูถึงทุกวันนี้ค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงมีต่อครอบครัวของนางจำปีกลางบน จากรุ่นสู่รุ่น สร้างอาชีพให้คุณยาย สร้างรายได้ให้ลูกสาว และส่งเสริมการศึกษาให้แก่หลาน ทั้งพระองค์ ทรงนำความเจริญมายังบ้านเนินธัมมัง จังหวัดนครศรีธรรมราช จนถึงปัจจุบัน